อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่เกม Contrack Demon นะครับ จาก part ที่แล้วนะฮะอ่าแม่นางฟ้าตัวน้อยได้ลงมาหาเรายันในนรกเลยนะครับ ไม่รู้ว่านางลงมาได้ยังไง แต่ก็ ถ้าอยากรู้คำตอบนั้นแล้วก็เราก็ไปรับชมด้วยกันเลย ไป let's go อืมอันนี้ตื่นแล้วคาเมล่าตื่นแล้ว บางทีข้าอาจจะใจดีเกินไปก็ได้ อ๋อ เพราะว่าอยู่ดีๆนางก็มาหาข้า ข้าก็เลยหลงลืมตัวไปแค่นั้นเอง หืมหมายความว่าไง เมื่อกี้กุมมือด้วยกันมันดูน่าชวนเข้าใจผิดเสียจริง และมองเป็นความรักก็ว่าได้ แหม <laughs> เพิ่งจะมาคิดได้เหรอแม่นาง อันนี้แบบเหมือนนางคิด พูดพูดกับตัวเองนะเออเหมือนเหมือนคิดในใจอ่ะเออให้ตายสิข้าไม่ได้เพียงแค่ล้มเหลวในฐานะปีศาจพันธสัญญา แต่ข้ายังล้มเหลวในฐานะปีศาจทั่วไปอีกหรือเนี่ย ปีศาจตนใดการจะมีความสัมพันธ์เช่นนี้ ข้าเริ่มชักไม่แน่ใจความรู้สึกเหล่านี้แล้วสิ อืม เพราะเป็นข้าเริ่มสนใจในตัวนางหรือเปล่านะ เฮ้ยเฮ้ยยังไงครับครับเนี่ยแม่คุณ ไม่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  ไม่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 ฮะไม่ไม่ไม่ ข้าจะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ต้องดึงความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วกลับมาในฐานะปีศาจบ้างโอ้ ข้าจะเป็นที่ต้องทำตัวให้ใจร้ายใจดำหืมโอ้โห ไหนขอดูหน่อยดิ ใจร้ายใจดำที่ว่าจะเป็นยังไง วันต่อมา เธอให้เราใส่ผ้าคลุมอีกแล้ว สุดท้ายแล้วก็ชอบเห็นเราในชุดนี้สินะ <laughs> ไม่ใช่ซะหน่อย ข้าไม่อยากให้เจ้าดึงดูดความสนใจ เหมือนแบบเมื่อวานอีกแล้ว มันไม่ปลอดภัยที่นางฟ้าอย่างเจ้าจะมาเดินสุ่มสี่สุ่มห้าในนรก หืม แล้วก็เดินหาเธอไปมาในสภาพนางฟ้าตลอดเลยนะ โอ้โห นี่ก็ไม่ระแวงอะไรเลยเหรอ นั่นสิ ข้ายังแปลกใจเลยว่าเจ้ารอดมาได้ยังไง นั่นดิ รอดมาได้ไงอะ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะโชคเทพธิดาของเราปะนะ แต่ก็ว่านะ ทำไมมันถึงอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ ก็นรกกับสวรรค์มันคนละขั้วกันนี่ ก็ไม่แปลก ก็นางฟ้าเหมือนกับตัวตนที่ปีศาจทุกตนต้องรังเกียจ เพราะงั้นมันอาจจะเกิดการต่อสู้ขึ้นมาก็ได้ ว่าแต่เออ ทำไมมันต้องรังเกียจด้วยอะ เป็นเพราะแบบต่างคนละเผ่าสายพันธุ์กันนี่ไงแบบคนละเผ่าอย่างเงี้ยเหรอ คามิล่าเกลียดนางฟ้าไหมอะ <laughs> อืม no comment แหมขอไม่แสดงความคิดเห็นใดๆ เอ๋ไม่ยุติธรรมเลยอะตอบคำถามเรามาเดี๋ยวนี้นะ ยังไงก็เถอะ ข้าไม่มีความคิดเห็นอะไรเป็นพิเศษ เจ้าเป็นนางฟ้าเพียงตนเดียวที่ข้าเคยเจอด้วย เออ นั่นสิ ไม่เคยเห็นตนอื่นเลย หื จะว่าไปเธอกำลังพาเราไปที่ไหนเหรอ อันนี้ออกมาด้านนอกโดยที่แบบไม่ได้ถามกันเลย ก็ไปสถานีไง ข้ากำลังจะไปส่งเจ้ากลับบ้าน เฮ้ย มีสถานีนรกกับสวรรค์ด้วยเหรอ ฮะ เราไม่อยากกลับบ้าน พวกเราเพิ่งได้เจอกันแท้ๆ มีปัญหางั้นหรือ ก็เจ้ารู้แล้วนะว่าข้าอาศัยอยู่ที่ไหน เพราะงั้นก็มาหาได้ทุกเมื่อ ทำตัวเย็นชาชะมัด ทั้งๆที่เมื่อคืนพวกเรานอนกุมมือด้วยกันตั้งนานแท้ๆ <laughs> อย่าพูดเสียงดังนักสิ เดี๋ยวปีศาจตัวอื่นก็เข้าใจผิดกันหรอก ก็มันเป็นเรื่องจริงนี่ จะมาขับสายไล่ส่งเราแบบนี้ไม่ได้นะ อีกอย่างเราก็บอกเธอไปแล้วไม่ใช่หรอว่าเราไม่มีบ้านให้กลับไปแล้วนะ อะ แล้วตลอดมานี่เธอไปอยู่ที่ไหนมากันล่ะ เรามาอยู่ตามวิถีคนเร่ร่อนมาละ <laughs> นางฟ้าเร่ร่อน อ๋ออ๋อ คือข้าก็จะลาออกจาก ที่ทำงานเก่ามาเมื่อวาน เพราะงั้นข้าต้องมองหางานอื่น วันนี้คงอยู่ได้กับเจ้าไม่ได้นะนะ อืม งั้นเราก็รออยู่ที่ที่บ้านเอง เราสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี โอ้โห อยู่เฝ้าบ้าน เจ้าอยู่กับพวกข้าไม่ได้หรอ ก็เห็นแล้วนี่ว่าอพาร์ตเมนต์ของพวกข้ามันเล็กแค่ไหน ขนาดโอล็อกยังไม่มีห้องของตัวเองเลย เอ้ย เออว่ะ แล้วโอล็อกมันนอนที่ไหนอะ มันโอล็อกนอนได้ก็คือห้องคามิล่าหรือว่าไปนอนที่ไหนวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อนบ้านแทนก็ได้ พาเราไปหาเจ้าของที่ดินหน่อยสิ <laughs> คนเรียกว่ามีเงินเหรอวะ นะนี่มันรูปแบบการคุกคามอย่างหนึ่งงั้นเหรอ เราขอโทษแต่ว่าเราไม่อยากไปไกลจากเธอ เพราะว่า มันปวดหัวใจนี่นา เลิกล้อเล่นกันสักที ดูทรงแม่นางไม่น่าจะล้อเล่นนะ ไม่ได้อะไร ไม่ได้ล้อเล่นนะ เราชอบเธอจริงๆ เป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกแบบนี้นะ คน คนที่ชอบข้ามากขนาดนี้ ก็มีแต่เจ้าคนแรกนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่ใช่แล้ว ปีศาจอย่างเราไม่สนใจในเรื่องรักใคร่หรอกนะ ไม่เป็นไร เราไม่ได้หวังอะไรจากเธออยู่แล้ว หืม จริงอะเปล่า เราแค่แค่อยากจะซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเอง อย่างน้อยเราก็ไม่ได้โกหกเธอเรื่องนี้นะ ไม่ได้โกหกในเรื่องนี้ แล้วเรื่องอื่นอะ เออ ก็ไม่แน่ เราจะไปหาที่พักที่อื่นละกัน จะได้ไม่รบกวนเธอกับพี่ชายของเธอ เพราะงั้นเราจะมาเจอกันพรุ่งนี้อีกได้ไหมล่ะ อ่ะอ่ะอืม โอเค กี้โอเคจ้า ไว้เจอกันนะ คามิล่า <laughs> มี มีการหัน หัน หันกลับมามองใหม่มันด้วย ข้านี่มันบ้าที่สุด นางชอบข้าขนาดนั้น แต่ตัวข้าพยายามจะผลักออกให้ห่างนี่นะ ถึงแม้ว่าข้าข้าชอบที่จะอยู่ใกล้นางเช่นกัน เฮ้ย เกิดการหวั่นไหวในใจ บ้าเอ้ยเจ้าโง่ ตุนมึก นี่ข้าทำอะไรลงไปเนี่ย แต่ถ้าข้าจะไปเป็นคนรักของนางก็ไม่ได้เหมือนกัน มันผิดปกติสำหรับปีศาจเกินไป อืม เดี๋ยวก่อน นี่ข้าสนใจเรื่องภาพลักษณ์ปีศาจมากขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ อืม เพื่อยมโลกที่มีภาพลักษณ์ที่ดี ข้าคิดเช่นนั้น เมื่อตอนที่ข้าได้เริ่มทำงานนี้ ซึ่งข้าได้ลาออกไปแล้ว งั้นมันก็โอเคอยู่สินะ เฮ้ย เฮ้ย อืม เอาเลย ทำตามเสียงหัวใจของเจ้า คามิล่าเอ๋ย นี่มันช่างบ้าบอสิ้นดี ข้าต้องการความคิดเห็นอย่างอื่นบ้าง ข้าจะลองติดต่อโอล็อกดู <laughs> สงสัยน่าไม่น่ามีเพื่อนได้ปรึกษาคนอื่น พวกปีศาจเขามีความรักกันไหมอะ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> เออจริง ถ้าถ้ากูเป็นถ้ากูเป็นพี่ชายกูคงขำแหละ แต่บ้าเอ้ย ข้าน่าจะไปถามซึ่งๆหน้า อืม งั้นลองแวะไปที่สำนักงานดูหน่อยดีกว่า พี่ชายข้าอยู่ที่ไหน ตอนนี้ไม่อยู่เพราะไปทำพันธสัญญานะจ้า ไอ้ตายเถอะ ข้าต้องการคุยกับเขา มีอะไรงั้นเหรอจ๊ะ เคมี่ <laughs> จะว่าไปปรึกษากับเจ้าน่าจะดีกว่า ข้าจะให้พี่ชายมาด้วยดูแลทุกเรื่องไม่ได้ อืม แหม ดูเป็นผู้ใหญ่จังเลยนะ คือว่าข้ารู้ว่าเจ้าพบปะผู้หญิง อยู่หลายต่อหลายคน ข้าก็เลยคิดว่าเจ้าน่าจะช่วยข้าได้ เออ เธออยากหาคู่นอนงั้นเหรอ อย่าไปคุยเรื่องนั้นกับพี่เธอเลย พี่เธอไม่ได้เป็นผู้สนใจในเรื่องเพศนี่นา อ่ะอ่ะคือไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องคู่นอนซะหน่อย ถ้ามันใช่แล้วก็ข้าคงไม่รู้สึกขัดแย้งถึงขนาดนี้หรอก อ๋อ งั้นเรื่องอะไรแน่ล่ะ อืม มันเกี่ยวกับความรักนะ โอ้โอ้นี่เธอติดใจยายแม่มดนั่นแล้วงั้นเหรอ โหยน่ารักสุดๆไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำว่าติดใจนี่มันพูดเกินไปหน่อยแล้ว แล้วเรา เราคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะ ที่ปีศาจตนหนึ่งจะหลงรักใครสักคนจนกลายเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นขึ้นมา ปีศาจส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ รู้ไหม ใช่เหรอ แล้วปกติปีศาจเขา การที่จะสร้างครอบครัวนี่ทำกันยังไงวะ แบบอยู่ดีก็แบบ อืม หรือมีพิธีกรรมหรือพิธีอะไรของเขาหรือเปล่า เออช่างมันเถอะ เออใช่ใช่ปีศาจไม่ว่าตกตกหลุมรัก และไม่ทำเรื่องน่าสมเพชอย่างกุมมือกันด้วย นี่เธอไปกุมมือกับยายนั่นงั้นเหรอ มันซีเรียสกว่าที่คิดแล้ว <laughs> ข้า ข้ารู้สึกว่ามันต้องทำในตอนนั้นน่ะ ข้า ข้าขอโทษ <laughs> นี่เธอจะขอโทษไปทำไมล่ะเนี่ย ข้าไม่รู้ <laughs> เออจริง เวลารู้สึกแบบทำอะไรพลาดลงไปแล้วแบบประมาณที่เรา ทั้งที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เราแบบชอบพูดขอโทษไว้ก่อนเออ เออข้าเองก็ไม่เคยมีความรักใคร่กับใครมาก่อนเหมือนกัน เพราะงั้นคงให้คำแนะนำไม่ได้ แต่ถ้าอยากได้คำแนะนำ <laughs> เรื่องบนเตียงแล้วก็ทักมาได้ทุกเมื่อนะจ๊ะ เอ่อ โอเค โอ้ แป๊บนึงนะ โอดอกเพิ่งส่งข้อความมาหาข้า ทำในสิ่งที่คามิล่าทำแล้วมีความสุขเถิด อย่าไปกังวลกับเรื่องความรู้สึกมากเลย ให้ความสำคัญความรู้สึกของตัวเองบ้าง และบางทีคามิล่าอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจกับมันก็ได้ แต่มันไม่ใช่ปัญหาอะไร ขอให้เจ้ามีความสุขนะ น้องของข้า เฮ้ย นี่สิ สิ่งที่พี่ควรทำ ควร support และให้กำลังใจเว้ย เออ สมที่เป็นพี่วะ ชอบว่ะพี่แบบนี้ แหม ถึงกับพูดไม่ออกเลยอะดิ เธอได้คำตอบที่ดีกว่าจากเขาแล้วใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ยังไงก็ขอบคุณที่ช่วยนะ ข้าจะไปหานางอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ อ้าว ไปเร็วจัง มาบอกข้าด้วยแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะ ได้สิ อย่าลืมไปเลย ข้าลาออกเมื่อวานนะ เอ๋ ออกไปว่ายังไม่รู้เรื่องสินะมาซา และแล้ว นี่ไง อพาร์ตเมนต์ <laughs> เฮ้ย คุณคุณนะเนี่ย นี่ไง อพาร์ตใหม่ของเรา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะเป็นประชาชนของยมโลกอย่างเป็นทางการแล้ว เดี๋ยว ทางการเจ้าของที่ดินเขาไม่ว่าอะไรเหรอวะ อืม ช่างมันเถอะ เจ้าย้ายมาในคืนเดียวจริงๆด้วย ข้าเริ่มชักจะเชื่อแล้วว่าเจ้ามากับดวงจริงๆ เออจริง มันมาได้ไง มันผ่าน มันผ่านขั้นตอนการเป็นพลเมืองของนรกได้ไงวะ คิกิ เจ้าของที่ดินเขาถูกชะตากับเราน่ะ เพราะงั้นทุกอย่างมันก็เลยราบรื่นไปหมด สงสัยเป็นประเภทเดียวกันละมั้ง แต่ยังไงก็เถอะ ข้ารู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นี่มันคล้ายกับห้องเก่าของเจ้าไม่ใช่หรอ อืม ใช้เวทมัน อุ้ย ใช้เวทมนต์ก็สะดวกดีนะ ทั้งเก็บของแล้วก็เอาของออกมาก็ง่ายด้วย ถึงแม้เราจะเสียอะไรไปบางอย่างด้วยก็เถอะ เสียอะไรไปด้วยบางอย่าง เอ๋จริงด้วยสิคามิล่า เรามีอะไรสำคัญจะบอกเธอด้วยล่ะ มีอะไรงั้นเหรอ หลังจากเรื่องเมื่อวานเราคิดมาตลอดเลยนะ เรารู้สึกว่าชอบเธออยู่นิดนึงนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เปิดใจกับเธอ เยอะพอที่จะมาชอบเราขนาดนั้นน่ะ อืม ถ้าเรายังซ่อนความลับเอาไว้อยู่ มันอาจจะเป็นตัวขัดขวางเป้าหมายของเรา เพราะงั้นเราต้องสารภาพออกมา เออเป็นคนตรงๆดีเนาะ เออ เราเป็นตลอดเวลาที่ผ่านมาเราเป็นแม่มดน่ะ หอ <laughs> เอออันนี้ก็อ๋อตามด้วย ที่เราเรียกตัวเองว่านางฟ้า แล้วก็แกล้งทำเป็นว่าอยู่ในเมืองนางฟ้าก็เป็นสิ่งที่เราสวมบทบาทขึ้นมาเอง ปีกของเราก็ไม่ใช่ปีกของจริงเหมือนกัน เราขอโทษที่โกหกเธอมาตลอดนะ ไม่ได้เกลียดเราใช่ไหมอ่ะ ข้ารู้มาก่อนหน้านี้แล้ว เอ๋ พอเวลาปีศาจจะทำพันธสัญญากับอันผู้อัญเชิญ ตัวตนของผู้อัญเชิญจะบอกในระบบนะข้ารู้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อ๋อ แต่ทำไมถึงไม่พูดอะไรเรื่องที่เราโกหกว่าเป็นนางฟ้าเลยล่ะ เพราะว่าพูดไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกันล่ะ จริง ต่อพูดออกไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ว่าไอ้นี่เป็นคนที่อัญเชิญไอ้นี่ออกมาแล้วก็ เกิดตกหลุมรักกันเออตกหลุมรักกัน เออมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ดี ข้า คือข้าก็สงสัยอยู่หรอกนะ แต่สุดท้ายแล้วข้าก็ตีความไปว่าเจ้าเป็นพวกพิลึกนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ซะหน่อยเรามีเหตุผลที่ปลอมตัวเป็นนางฟ้าอยู่นะ ไหนลองพูดมาสิ ที่เราชอบเป็นนางฟ้า เพราะคู่แม่มดกับปีศาจมันไม่น่าตื่นเต้นสำหรับเรานะสิ อืม นี่เจ้าหวังเรื่องรักใครมาตั้งแต่ต้นแล้วสินะ ไม่ใช่นะ ตอนแรกก็คิดว่าทำเรื่องพูดเรื่องบนเตียงต่างหาก แต่อยู่ดีๆก็รู้สึกรักขึ้นมาก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นกันอีกนะ โอ้โห โอ้โห โอ้แม่นาง ฮ่าฮ่าฮ่าข้าขอถอนคำพูดเจ้านี่มันดวงซวยจริงๆแหละนะ ทำไมอ่ะ นี่เธอยังปฏิเสธเราอยู่งั้นหรอ ไม่ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ที่เจ้าดวงซวยก็เพราะว่า ถ้าเจ้าเจอกับปีศาจพันธสัญญาตนอื่นแล้วก็ป่านนี้คงได้เอา <laughs> เอ้ย คงได้แบบสะดึมดือเฮ้ยกันไปแล้ว คามิล่า เธอจะพูดว่า <laughs> ในบ้านนางฟ้าไม่ได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าก็พูดเหมือนกันไหมนั่นแหละ เออจริง คามิล่า อุ้ย เดี๋ยวเธอ เจ้าจะมาผลักข้าขึ้นเตียงตลอดทุกครั้งที่เจ้าอยากจะลงโทษข้าไม่ได้นะ ตอนนี้คือแบบไม่เล่นตัวแล้ว คือแบบปล่อยตัวปล่อยใจแล้ว เราเป็นเจ้าของห้อง เพราะงั้นเราจะทำอะไรก็ได้ ครั้งล่าสุดก็ห้องข้าไม่ใช่หรือ ในฐานะที่เราเป็นแขก เราจะทำอะไรก็ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเราจะทำตามใจเราและคามิล่าเองก็ต้องรับมือกับมัน อุ้ย หุยนอน แบบนี้ โอเค โอเค อีอี เรามีความสุขที่สุดเลย ได้นอนกอดกับคามิล่าด้วย ขอ ขออนุญาตให้เพียงเฉพาะวันนี้แล้วกัน แหม เอิม เอิม เอลินี่ จริงๆแล้วข้าก็มีอะไรอยากจะพูดด้วยเหมือนกันนะ อืม แต่ถ้าจะบอกว่าตลอดมาที่คาเมล่าเล่นสมบทบาทเป็นปีศาจมาตลอด เราก็ไม่อยากฟังหรอกนะ <laughs> ไม่ใช่ซะหน่อย เออ ถ้าใช่นี่คงพีคเหมือนกันนะ ข้าอยากจะขอโทษเรื่องเมื่อวาน เพราะเจ้าโผล่มาหลังจากที่หายตัวไปนานข้า ก็มีความรู้สึกที่ตีกันไปหมด ที่ข้าต้องแยกแยะมันออกมานะ อ๋อ ทางรู้สึกดีใจแล้วก็กังวลอะไรประมาณนี้นะแบบแล้วก็เสียใจในเวลาเดียวกันโอเคมันแบบอารมณ์มันแปรปรวนอ่ะเออมันตีกันอ่ะย้อนแย้ง คือมันก็ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งที่จะยอมรับ ว่าข้ารู้สึกยังไงกับเจ้า ซึ่งข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร บางทีมันอาจจะใกล้เคียงกับสิ่งที่เรียกว่าความรัก ถึงแม้มันจะแปลกสำหรับปีศาจก็เถอะ สุดท้ายแล้วข้าก็ถือว่าเป็นปีศาจปลอมสินะ <laughs> คู่ปีศาจเก๋กับนางฟ้าเก๋ก็ดูเป็นคู่ที่เหมาะกันดีนะ <laughs> คู่จีนแดง โอเค เราตัดสินใจแล้ว เราจะรับเธอเป็นแฟนเรา ข้ากำลังจะพูดกับเจ้าแบบนั้นอยู่เหมือนกัน เฮ้ย เอาว่ะทุกคน ตอนนี้ทุ่งทิวลิปกำลังเบ่งบานแล้วทุกคน เรามาช่วยรดน้ำให้แก่ทุ่งนี้กันเถอะ คิคิคิ ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะถึงจุดที่หวังได้เร็วแบบนี้ ได้เวลาไปจุดต่อไปแล้ว หมายความว่าไง ฮ่าฮ่าฮ่าจะทำอะไรต่อกันล่ะ เราคิดอยู่อย่างหนึ่ง แต่ถ้าพูดออกมาแล้วคงเขินน่าดู น่าจะเก็บเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับคิคิแฟนของเรายังไงล่ะ ข้าชักรู้สึกไม่ดีแล้วสิ อืม อยากจะรู้เป้าหมายต่อไปของเราไหม อืม เป็นจอมมารคนต่อไปยังไงล่ะ และเราก็จะให้เธอมาเป็นเลขาส่วนตัวของเรา ฮ่าฮ่าฮ่าข้าต้องการงานใหม่พอดีเลย งั้นตกลงตามนี้ พวกเราจะยึดครองยมโลกด้วยกัน แม่นาง ถึงรู้แหละว่าแม่นางอาจกำลังคิดว่าสิ่งที่คนนี้กำลังแม่นางคนนี้แบบ กำลังพูดอาจจะเป็นเรื่องล้อเล่นนะ แต่กูว่ามันเอาจริงว่ะคาเมล่าเอ๋ยกูว่าแม่นางคนนี้ไม่เอาจริงว่ะ เจ้านี่มันช่างเป็นนางฟ้าที่อันตรายเสียจริง ฮิฮิ เอ้ย โอ้ย ไม่อยากคลิกเลยอ่ะ อยากอยู่แบบฉากนี้ต่ออ่ะ อืม ไป โอ้โห ถือว่าแบบ เราคงคิดเองอ่ะ มันก็จบแบบ happy ending อะทุกคน มันไม่มีอะไรมากอ่ะ เป็นเกมสั้นๆในเรื่องสั้นๆสินะ เออ อืม จบลงด้วยถือว่าเออสิ่งที่เราคิดมาแต่ไม่รู้ว่ามันเป็น demo หรือว่ามันเป็นเกมเต็มอะนะ แต่แบบ ถือว่าช่วงเวลาที่เล่นก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจดีนะ เออ รู้สึกสนุกดี เอาละครับ ถ้าใครมีเกมที่อยากจะให้ผมเล่นหรือแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะครับ เผื่อผมอยากจะไปตามหาเล่นหรืออะไรอย่างนั้นบ้าง ก็มีแนวพวกแบบเนื้อเรื่องหรือแบบแนวความรักก็ฝากแนะนำก็ได้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คงจบโดยเพียงเท่านี้นะครับทุกคน แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป Goodbye.